สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายวิทิวัฒน์บุญธิครับ
ผมนายศุภาณุวัชร์ ติยานินครับ
ดิฉันนางสาว Thisana Kitirianglap ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยครับ
ครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การพัฒนาสูตรอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช โดยใช้สารเคมีและสารสกัดจากธรรมชาติ ทดแทนการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ด้วยเครื่อง Autoclave ครับ ครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ เมื่อพูดถึงการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับ เกษตรกรต่างมองว่าเป็นเทคนิคการเพาะขยายพันธุ์ที่ยาก เนื่องจากต้องใช้ต้นทุนในการทำที่สูง และขั้นตอนในการทำยุ่งยาก เช่น ขั้นตอนในการฆ่าเชื้อ โดยปกตินะครับ เราจะฆ่าเชื้อโดยเครื่อง Autoclave ซึ่งเครื่อง Autoclave นะครับมีราคาแพงและสูงมาก เกษตรกรจึงไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ พวกผมจึงสนใจที่จะนำเอาสารเคมีและสารสกัดจากธรรมชาติ ที่สามารถยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์นำมาผสมลงในสูตรอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช เพื่อสร้างสูตรอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช ที่ปลอดเชื้อได้ โดยไม่ต้องใช้เครื่อง Autoclave และสามารถนำไปใช้ได้จริงในกลุ่มของเกษตรกรครับ ครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อคัดแยกเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียที่มักพบปนเปื้อนในอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชครับ สอง เพื่อศึกษาผลของสารเคมีและสารสกัดจากธรรมชาติ ที่สามารถยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ได้ในอาหารครับ สาม เพื่อเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของกิ่งตากุหลาบ และเปรียบเทียบสูตรอาหาร ระหว่างสูตรอาหารที่ผสมสารเคมีและสารสกัดจากธรรมชาติ กับสูตรอาหารที่ฆ่าเชื้อด้วยเครื่อง Autoclave ครับ สุดท้ายนะครับ เพื่อพัฒนาสูตรอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชอย่างง่ายที่ปลอดเชื้อได้ โดยไม่ต้องใช้เครื่อง Autoclave ในการฆ่าเชื้อครับ
ครับสำหรับโครงงานการพัฒนาสูตรอาหารเพาะเลี้ยงเยื่อพืช โดยใช้สารเคมีและสารสกัดจากธรรมชาติ ทดแทนการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ด้วยเครื่อง Autoclave มีการทดลองทั้งหมด สี่ การทดลองครับ ในการทดลองตอนที่ หนึ่ง พวกเราจะทำการคัดแยกเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียที่พบปนเปื้อนอาหารเพาะเลี้ยงเยื่อพืช โดยคัดแยกเชื้อแบคทีเรียด้วยวิธีการ Streak Plate Technique ได้ทั้งหมด สาม isolate ครับ คือ วาย อาร์ ซี บี ศูนย์ หนึ่ง บี ศูนย์ สอง และ บี ศูนย์ สาม ครับ ส่วนเชื้อราพวกเราจะทำการคัดแยกด้วยวิธีการตัดชิ้นเชื้อราขนาด สองคูณสอง มิลลิเมตร มาเลี้ยงบนอาหารสูตร พี ดี เอ ได้ทั้งหมด สี่ isolate ครับ คือ วาย อาร์ ซี เอฟ ศูนย์ หนึ่ง วาย อาร์ ซี เอฟ ศูนย์ สอง วาย อาร์ ซี เอฟ ศูนย์ สาม และ วาย อาร์ ซี เอฟ ศูนย์ สี่ ครับ ครับสำหรับในการทดลองตอนที่สองนะครับ พวกเราได้ทำการคัดเลือกสารเคมีทั้งหมด เก้า ชนิดครับ และสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด หก ชนิดที่หาได้ง่ายในครัวเรือน และมีความสามารถในการยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์นำมาทดสอบด้วยวิธีการ Paper Disc Diffusion โดยสังเกตค่าจากวงใสหรือว่าวง clear zone ครับ ซึ่งสารเคมีทั้งหมดมีทั้งหมด เก้า ชนิดครับ คือซีมาโลชั่น ไฮเตอร์สูตรสีฟ้า น้ำยาล้างจานซันไลท์ น้ำยาล้างห้องน้ำโปรแม็ก น้ำยาบ้วนปากคอเกต ผงซักฟอกบีส ผงซักผ้าขาวแวนิช ยาปฏิชีวนะอะม็อกซิซิลีน และยาปฏิชี ยาปฏิชีวนะนอร์ฟลอกซาซินครับ และสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด หก ชนิด ได้แก่สารสกัดจากกระเทียม ขมิ้น มะกรูด กระชาย มะนาว และหัวหอมครับ ซึ่งได้ผลว่ามีสารเคมีและสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด สี่ ชนิด ที่ให้ผลค่อนข้างดีครับ คือซีมาโลชั่น สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา วาย อาร์ ซี บี ศูนย์ หนึ่ง จนถึง วาย อาร์ ซี เอฟ ศูนย์ สี่ ได้ค่าดังนี้ครับ คือ สองจุดเจ็ดสอง สองจุดหกสาม สองจุดหกหก หนึ่งจุดหกเก้า หนึ่งจุดเก้าเก้า สองจุดหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งจุดเก้าหก ตามลำดับครับ และสารที่ให้ผลใกล้เคียงก็คือไฮเตอร์สูตรสีฟ้า มีความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา วาย อาร์ ซี บี ศูนย์ หนึ่ง จนถึง วาย อาร์ ซี เอฟ ศูนย์ สี่ ได้ค่าดังนี้ครับ คือ สองจุดแปดสี่ สองจุดเก้าเก้า สองจุดแปดหก หนึ่งจุดหกแปด และ หนึ่งจุดศูนย์หก ครับ และรองลงมาก็คือยาปฏิชีวนะอะม็อกซิซิลีน และสารสกัดจากกระเทียมครับ ครับ หลังจากที่พวกเราได้สารเคมีและสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด สี่ ชนิด ที่มีความสามารถในการยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ได้ดีที่สุด ได้แก่ไฮเตอร์สูตรสีฟ้า ซีมาโลชั่น ยาปฏิชีวนะอะม็อกซิซิลีน และสารสกัดจากกระเทียม พวกเราได้นำสารสี่ชนิดนี้มาผสมลงในอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช อย่างละ หนึ่งมิลลิลิตร และ ห้ามิลลิลิตร ตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง และสังเกตผลเป็นเวลา หนึ่ง เดือน เพื่อเปรียบเทียบกับสูตรอาหารที่ฆ่าเชื้อด้วยออโตเคลฟครับ ได้ผลว่าเมื่อเวลาผ่านไป ห้า วัน สูตรอาหารที่ผสมยาปฏิชีวนะอะม็อกซิซิลีน และสารสกัดสารสกัดจากกระเทียม พบการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ ส่วนสูตรอาหารที่ผสมไฮเตอร์สูตรสีฟ้า และซีมาโลชั่น ไม่พบการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ เมื่อเปรียบเทียบกับสูตรอาหารที่ฆ่าเชื้อด้วยออโตเคลฟครับ
จากการทดลองที่สามนะคะ พวกเราสามารถคัดเลือกสารที่มีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ได้ทั้งหมด สอง ชนิดด้วยกันค่ะ คือซีมาโลชั่นและไฮเตอร์ จากนั้นนำมาผสมกับอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เพื่อศึกษาการเจริญเติบโตของกิ่งติดตากุหลาบ เป็นเวลา หนึ่ง เดือน เปรียบเทียบกับสูตรอาหารที่ฆ่าเชื้อด้วยออโตเคลฟ พบว่าซีมาโลชั่นและไฮเตอร์ให้การเจริญเติบโตของกิ่งติดตากุหลาบไม่ต่างจากอาหารที่ฆ่าเชื้อด้วยออโตเคลฟค่ะ จากผลการทดลองทั้งหมดนะคะ เราสามารถพัฒนาสูตรอาหารเพื่อทดแทนการใช้เครื่องออโตเคลฟได้ทั้งหมด สอง สูตรด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง วาย อาร์ ซี Culture วัน ที่มีส่วนผสมของซีมาโลชั่น หนึ่ง มิลลิลิตรต่อลิตร และ สอง วาย อาร์ ซี Culture ทู ที่มีส่วนผสมของไฮเตอร์ หนึ่ง มิลลิลิตรต่อลิตร เพื่อทดแทนการฆ่าเชื้อด้วยการใช้เครื่องออโตเคลฟค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้นะครับ พวกเราขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิติศักดิ์ โชติกะเดชานรงค์ อาจารย์ที่ปรึกษาพิเศษ และพวกเราหวังว่าสูตรอาหารที่พวกเราได้จากการทำโครงงานครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร และเกษตรกรสามารถนำไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช เพื่อเพาะขยายพันธุ์พืชได้ในสภาพจริง สวัสดีครับ